สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายอิทธิพรบุญประคองบอกว่าที่ประชุมกกต.เห็นควรให้ส่งเรื่องพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองไปยังศาลรัฐธรรมนูญซึ่งกระบวนการพิจารณาเรื่องนี้ที่ประชุมกกต.ได้ให้สำนักงานกกต.ศึกษาวิเคราะห์ตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมซึ่งเป็นการศึกษาพิจารณาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดจนกระทั่งถึงวันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยอย่างเป็นทางการเมื่อยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์และเราก็ใช้เวลาในการพิจารณาเพิ่มเติมและข้อเสนอแนะจนเป็นที่มาของผลการประชุมกกต.ส่วนจะสามารถยืนยันกรอบเวลาได้หรือไม่หลังพรรคก้าวไกลตั้งคำถามว่าเร็วเกินไปที่จะตัดสินนายอิทธิพรยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นการดำเนินการโดยใช้อำนาจหน้าที่ตามมาตราเก้าสิบสองซึ่งใช้คำว่าเมื่อคณะกรรมการกกต.มีหลักฐานอันควรเชื่อว่ามีพรรคใดกระทำการอันควรเป็นการล้มล้างการปกครองให้เสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา ซึ่งเรามีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมและทางการออกมาวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ ก็ใช้เวลาพอสมควร สิ่งที่เป็นหลักฐานอันเชื่อได้ว่าคือคำวินิจฉัยของศาลมีรายละเอียดข้อกฎหมายข้อเท็จจริงพยานหลักฐานมีเอกสารประกอบมีคำไต่สวนมีถ้อยคำของผู้เกี่ยวข้องฉะนั้นเราจึงมีเหตุผลที่เชื่อได้ว่าควรส่งศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อกกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคก้าวไกลโดยทั่วไปจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ในการจัดทำคำร้องเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเสร็จเมื่อไหร่เราก็ยื่นเมื่อนั้น ส่วนที่โซเชียลตั้งข้อครหาว่ากกต.มีใบสั่งนายอิทธิพรบอกว่าที่ทำงานมาก็ทำตามกฎหมายคนที่จะสั่งให้เราปฏิบัติหน้าที่คือกฎหมายที่เขียนเอาไว้หากมองตามรัฐธรรมนูญคือเราเป็นองค์กรอิสระที่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรม ฉะนั้นหากไม่ทำตามกฎหมายก็ถือว่าไม่ปฏิบัติหน้าที่ ส่วนหลังจากมีคิวพรรคการเมืองอื่นหรือไม่ประธานกกต.บอกว่าไม่อยากเรียกว่าเป็นคิวหากมีการเสนอเรื่องและพิจารณาว่าพรรคการเมืองหรือผู้บริหารพรรคการเมืองใดกระทำการอันอาจเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายที่เกี่ยวข้องอันจะนำไปสู่การต้องยื่นศาลที่เกี่ยวข้องเราก็ดำเนินการตามนั้นไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงอะไร ส่วนคดียุบพรรคภูมิใจไทยกรณีรับเงินบริจาคบุรีเจริญคอนสตรักชั่นประธานกกต.บอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานของเลขากกต.ซึ่งเป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองยังไม่ถึงขั้นสรุปความเห็นและนำเข้าสู่ที่ประชุมกกต.ส่วนกรณีที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ระบุว่าโทษของการยุบพรรคก้าวไกลอาจร้ายแรงถึงขั้นถูกตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตประธานกกต.บอกว่าตามมาตราเก้าสิบสองแล้วหากกกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคกกต.ก็สามารถยื่นให้ศาลพิจารณาเพิกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งซึ่งไม่ได้กำหนดระยะเวลาเอาไว้โดยตามกฎหมายแล้วศาลจะสั่งห้ามตั้งพรรคใหม่ห้ามเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองอื่นซึ่งตามกฎหมายศาลจะสั่งห้ามไม่ให้เกินสิบปี เป็นโทษสูงสุดส่วนกกต.จะดำเนินคดีอาญากับพรรคก้าวไกลด้วยหรือไม่ต้องพิจารณาว่าการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายอื่นด้วยหรือไม่